ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ คัมภีร์จักรพรรดิพิชิตฟ้า 233 ปล่อยนาง หญิงสาวยังไม่จากไป นางยืนมองสำรวจเย่เฟิงในจุดที่ไม่ไกลนัก ส่วนอสูรยิวหมิงเมื่อเห็นเยี่ยงเดินพลังรักษาอาการบาดเจ็บมันไม่กล้ารบกวนจึงยืนเฝ้าอยู่อีกด้าน หญิงสาวสีหน้าสับสนขณะนี้พลังของนางถูกปลดผนึกแล้ว นางไม่ได้กลัวเหมือนก่อนหน้านี้ทว่าก็ยังคอยระวังตัวจากอสูรยิวหมิงเป็นระยะ นางรู้สึกว่าอสูรยิวหมิงผิดปกติชายสีหน้าขาวซีดผู้นี้นอกจากท่าทางประหลาดแล้วยังทำให้รู้สึกพิลึกอย่างบอกไม่ถูก ขณะนี้จากการสัมผัสของนางกลิ่นอายพลังของเย่เฟิงอ่อนแอมาก ส่วนเย่เฟิงกำลังนั่งขัดสมาธิอยู่ที่เดิมเขาหลับตาแน่นสีหน้าไม่รู้ว่าอยู่ในอารมณ์ใดทว่าตอนนี้ดูขาวซีดราวกับกระดาษ จู่ๆเขาก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยทว่ายังคงหลับตาอยู่จากสัมผัสของเขาและจากการรับรู้ของเขาเกิดกลิ่นอายพลังปรากฏขึ้นกระทันหันหลายสายเขาสามารถรับรู้ได้ว่าคนพวกนั้นกำลังใกล้เข้ามา แม้เย่เพิ่งจะบาดเจ็บสาหัสทว่าจิตของเขาไม่ได้รับความเสียหายเขาจึงกระจายจิตสัมผัสออกไปต่อมาร่างกายสั่น สถาน เขามองเห็นเซียวหลิงหลิง อีกอย่างเขาแน่ใจได้ว่าเซียวหลิงหลิงถูกเหล่าผู้ฝึกยุทธพวกนั้นจับตัวเอาไว้จากจิตสัมผัสของเขาเซียวหลิงหลิงได้รับบาดเจ็บเพราะสีหน้านางขาวซีดดูแล้วไม่ปกติหนำซ้ำมือของนางถูกมัดไว้ด้านหลังพลังรอบกายก็ถูกปิดผนึกเอาไว้ ทันใดนั้นหญิงสาวที่ยืนอยู่ไม่ไกลจากเย่เฟิงก็ปกปิดกลิ่นอายพลังแล้วบินขึ้นไปอยู่บนต้นไม้เงียบเชียบเห็นได้ชัดว่านางก็รู้สึกได้ว่ามีกลุ่มผู้ฝึกยุทธกำลังมาทางนี้ ทว่ายังไม่ทันที่นางจะได้สำรวจอย่างถี่ถ้วนเย่เฟิงที่นั่งขัดสมาธิอยู่ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงฉับพลันขณะนี้ประสาทสัมผัสของนางอ่อนไหวสามารถรับรู้ถึงจิตสังหารที่เข้มข้นประตูออกจากตัวเย่เฟิงนั่นทำให้นางตกใจไม่น้อยเมื่อคืนนางเห็นด้วยตาตัวเองว่าเย่เพิ่งสังหารผู้ฝึกยุทธไป80กว่าคนขณะนั้นเย่เฟิงเอาชีวิตของคนมากมายแต่จิตสังหารที่แสดงออกมากลับไม่เข้มข้นเท่าตอนนี้ อีกทั้งท่ามกลางจิตสังหารที่เข้มข้นนี้นางรับรู้ได้ถึงอารมณ์ความโหดเหี้ยมอีกสายหนึ่ง หญิงสาวตกใจไม่น้อยรู้สึกได้ว่าเรื่องราวผิดปกติตอนนี้เย่เฟิงได้รับบาดเจ็บสาหัสเขาเพิ่งนั่งลงรักษาอาการได้ไม่นานแต่พอกลุ่มผู้ฝึกยุทธกลุ่มนี้ปรากฏตัวเขากลับมีปฏิกิริยาตอบโต้ที่รุนแรงเพียงนี้หญิงสาวรับรู้อย่างชัดเจนว่าเย่เพิ่งเป็นปฏิปักษ์ต่อผู้ฝึกยุทธกลุ่มนี้มากหรือพูดให้ชัดเจนก็คือเขามีรังสีพิมาตต่อผู้ฝึกยุทธกลุ่มนี้เป็นอย่างมากอีกอย่างครั้งนี้เย่เฟิงไม่คิดจะปกปิดกลิ่นอายพลังของเขาแม้แต่น้อย ส่วนผู้ฝึกยุทธ8คนนั้นพาเชียวหลิงหลิงเดินทางต่อไปพวกเขาเดินอ้อมต้นไม้โบราณที่เรียงรายกันระยะห่างของทั้ง8คนใกล้เข้ามาเรื่อยๆต่อมาเมื่อพวกเขาหยุดลงภายใต้พลังรับรู้ของพวกเขาด้านหน้ามีกลิ่นอายพลังประหลาดที่เด่นชัดเต็มไปด้วยจิตสังหารซ้ำยังโหดเหี้ยมอย่างที่สุด เมื่อทั้ง8คนหยุดแล้วเงยหน้ามองไปด้านหน้าพวกเขาเห็นเย่เฟิงนั่งขัดสมาธิอยู่ตอนนี้เย่เฟิงยังคงหลับตาแน่นทว่ากลับนั่งขัดสมาธิอยู่ตรงข้ามกับทั้ง8คนบนตะวะเขาเต็มไปด้วยจิตสังหารทำให้รู้สึกขนลุกอย่างประหลาดเมื่อทั้ง8คนเห็นชัดเจนว่าเป็นใบหน้าของเย่เฟิงพวกเขาชะงักไปเล็กน้อยจากนั้นดีใจกันยกใหญ่ ทั้ง8คนมีชายวัยกลางคนผู้หนึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มส่วนข้างชายวัยกลางคนคือชายหน้าหนวดคนหนึ่งเมื่อทั้ง8คนมองเห็นหน้าเยี่ยเพิ่งชัดเจนพวกเขาตะลึงไปเล็กน้อยจากนั้นหันไปสบตากันบนใบหน้ามีความดีใจเจืออยู่พวกเขาตามหากันมานาน ในที่สุดก็พบเยี่ยเพิ่งสักที พวกเขาไม่รู้ว่าเมื่อคืนได้เกิดศึกดุเดือดนั่นขึ้นพวกเขาไม่ได้เห็นศึกที่น่ากลัวระหว่างอสูรจินเหยียนกับเยี่ยเฟิงสิ่งที่พวกเขาเห็นคือเยี่ยเฟิงที่มีเลือดเต็มตัวและได้รับบาดเจ็บสาหัส แม้จะรับรู้ได้อย่างชัดเจนว่าบนตัวเยี่ยเพิ่งเต็มไปด้วยจิตสังหารพร้อมทั้งมีกลิ่นอายความโหดเหี้ยมกระจายออกมาทว่าทั้ง8คนกลับไม่ลนลานระดับพลังของพวกเขาแต่ละคนไม่ได้อ่อนด้อยพลังล้วนอยู่เหนือเยี่ยเฟิงซึ่งก็คือภพจ้านเซวีน ตั้งแต่วินาทีที่เห็นเยี่ยเฟิงพวกเขาก็รู้ได้ทันทีว่าอีกฝ่ายผิดปกติเพราะเยี่ยเฟิงสีหน้าขาวซีดใบหน้าด้านข้างของพวกเขาไม่ทราบว่าเป็นเพราะดีใจหรือร้อนใจเพราะมันแดงระเรื่อทั้งสองข้างส่วนกลิ่นอายพลังของเยี่ยเฟิงไม่ได้ปกปิดแม้แต่น้อยไม่จำเป็นต้องจงใจไปสังเกตเป็นพิเศษก็เห็นได้ว่าอาการะของเยี่ยเฟิงวิกฤตแค่ไหนกลิ่นอายพลังบนตัวเขาอ่อนแรงมากบางครั้งถึงกับไม่สามารถรับรู้ได้พวกเขาจึงรู้ว่าเยี่ยเฟิงต้องบาดเจ็บสาหัสมองดูสภาพโดยรอบที่น่าตกใจแม้ทั้ง8คนจะไม่เอ่ยปากเพียงแค่หันไปสบตากันแต่พวกเขาก็ เดาได้ว่าก่อนหน้านี้เยี่ยเฟิงคงเจอกับสัตว์อสูร แต่ทั้ง8คงก็ยังระวังตัวในสายตาของพวกเขามองเห็นเยี่ยเฟิงเพียงคนเดียวแม้จะสำรวจรอบด้านแล้วแต่ก็ไม่พบเห็นสิ่งใด เมื่ออสูรยิวหมิงสังเกตเห็นคนกลุ่มนี้มันอ้อมไปอีกด้านแล้วคอยซุ่มเงียบอยู่ในที่ลับ เซียวหลิงหลิงรู้สึกถึงความผิดปกติตอนนี้จึงได้เงยหน้าขึ้นเมื่อหันมองสีหน้านางแข็งค้างนางมองเห็นเยี่ยเฟิงคิดไม่ถึงว่าจะพบเยี่ยเฟิงที่นี่ สีหน้าขาวซีดของนางมีน้ำตาไหลลงมาไม่หยุดดวงตาที่เดิมทีเต็มไปด้วยชีวิตชีวาตอนนี้กลับหม่นหมองลงไปอย่างเห็นได้ชัดครั้งนี้เพราะเป็นห่วงเยี่ยเฟิงนางถึงได้แอบหนีออกมาจากตระกูลเซียวแต่คิดไม่ถึงว่าเพียงก้าวเข้ามาในเขาหมื่นอสูรก็ได้พบกับสัตว์อสูรมากมายไม่ง่ายเลยกว่านางจะหนีพ้น แต่เพราะบาดเจ็บสาหัสจึงทำให้ล้มลงแล้วกลิ้งตกลงไปพอฟื้นขึ้นมานางจึงพบว่าตัวเองถูกกลุ่มผู้ฝึกยุทธชั่วร้ายจับตัวเอาไว้ คนพวกนี้แค่เห็นหน้าค่าตาก็รู้สึกน่ารังเกียจแล้วพวกมันแสดงความกักขฬะออกมาทางสีหน้าดูจากสีหน้าก็รู้ว่าพวกมันไม่ใช่คนดีอะไรเซียวหลิงหลิงไม่เพียงแต่มีแผลเต็มตัวเท่านั้นตลอดการเดินทางนางถูกทั้ง8คนข่มขู่อยู่ตลอดเวลาหนำซ้ำสิ่งที่ทำให้นางกลัวมากที่สุดคือคนเหล่านี้คล้ายคิดชั่วกับนางเพราะทุกครั้งที่มองนางสายตาของพวกมันไม่คิดจะปกปิดแม้แต่ น้อย เรื่องดำเนินมาถึงขนาดนี้เซียวหลิงหลิงก็รู้จุดประสงค์ของคนพวกนี้สักทีตลอดการเดินทางนางได้ยินพวกมันหารือกันว่าจะเด็ดหัวเยี่ยเฟิงอย่างไรดี เซียวหลิงหลิงเงยหน้าองดูเยี่ยเฟิงแววตานางเมื่อลอยแม้ตอนนี้จะพบเยี่ยเฟิงแล้วทว่านางไม่ดีใจสักนิดกลับร้อนรนกระวนกระวายกว่าเดิมเพราะสถานการณ์ของเยี่ยเฟิงไม่สู้ดีนักแม้นางจะถูกปิดผนึกพลังเอาไว้แต่มองเพียงปราดเดียวก็รู้ว่าเยี่ยเฟิงบาดเจ็บสาหัส ยังไม่ทันที่นางจะได้เอ่ยปากชายหน้าหนวดที่ถือขวานศึกเอาไว้ก็ใช้ขวานชี้ไปหาเยี่ยเฟิงพร้อมตะโกนบอกเยี่ยเฟิงอย่ามัวแต่เสแสร้งแกล้งทำอยู่เลยขนาดเด็ก3 ขวบยังรู้ว่าตอนนี้เจ้าใกล้จะไม่ไหวแล้วเจ้ายังแกล้งทำอยู่ได้ไม่รู้หรือว่าพวกข้าตามหาเจ้าอยู่ตั้งนานเพื่อจะเด็ดหัวของเจ้าพวกข้าเกือบจะถูกสัตว์อสูรมาตายจนหมด เฮอหากข้าทายไม่ผิดเมื่อครู่เจ้าคงจะเพิ่งผ่านศึกใหญ่มาสินะร่องรอยของศึกนี้ยังดูน่ากลัวซะเหลือเกินชายหน้าหนวดแบกขวานศึกเอาไว้บนบ่าสายตากวาดมองไปที่เยี่ยเฟิงยิ่งมองเขาก็ยิ่งตกใจแม้แต่สีหน้าก็เปลี่ยนไปด้วยร่องรอยของการต่อสู้เมื่อครู่แค่เห็นก็ขวัญผวาแล้วยิ่งไม่ต้องพูดถึงตอนที่ต่อสู้กันจริงๆในที่สุดเยี่ยเฟิงก็ลืมตาขึ้นมาแววตาทั้งคู่ของเขาดูสงบนิ่งในตาสีดำกับตาขาวแบ่งแยกชัดเจนบนใบหน้าไร้ซึ่งอารมณ์ใดไม่เห็นสีหน้าใดจากใบหน้าของเขา ขอเพียงเป็นคนที่เข้าใจเยี่ยเฟิงเมื่อเห็นสีหน้าที่สงบนิ่งของเขาจะรู้ว่าหมายถึงสิ่งใดเยี่ยเฟิงไม่เคยแสดงอารมณ์ชอบหรือโกรธบนใบหน้าสีหน้าเช่นนี้ของเขาเป็นเขาลางเพียงอย่างเดียวเท่านั้น คือตอนนี้เขากำลังโกรธมาก เยี่ยเพิ่งมองดูเซียวหลิงหลิงจากนั้นเขากวาดตามองใบหน้าของผู้ฝึกยุทธทั้ง8ทีละคนพร้อมทั้งเอ่ยปากสั้นๆเพียงไม่กี่คำ ปล่อยนางเสีย